นี่เขากำลังเต้นอยู่ในดงกวาง
มันกัดเสื้อ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกัดมันกัด โอ้ยืดจัด
จงรัก จงหลง จงกด subscribe มาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะไป บุกอ่า ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมที่เป็นโมจิในตำนานที่เขาแบบว่าใช้ค้อนทุบแล้วก็ใช้มือสอดเข้าไปแบบรวดเร็วอะแล้วแบบไม่โดนมือคนที่แบบเอามือสอดเข้าไปนวดโมจิเลยอะอันนั้นคือแบบตำนานมากๆเลยนะคะแล้วเขาเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆ
คือเขาตำนานมากเลยไอโมจินั่นอะตำอะ
ใช่ก็ตำนานมาก
อ๋อ
<laughs> เขาเพิ่งมารู้นะคะทุกคนว่ามันอยู่ใกล้ๆเมืองโอซาก้าค่ะ คือเมืองนาราที่มีกวางเยอะๆอ่ะวันนี้เราจะไปบุกเมืองนารากันนะคะทุกคนไปกันเลย ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงนาราเรียบร้อยแล้ว ก็เราจะไปตามล่าหากวางกันนะเขาบอกว่ากวางที่เนี่ยคนญี่ปุ่นนะนับถือว่าแบบเหมือนเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเลยเว้ยคืออะไร
เทพเจ้านารา
ไม่ใช่แล้วนะคนเขาบอกว่ากวางที่นี่นะคะมีความพิเศษก็คือมันอยู่มา หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้ว
แล้วมันไม่ตายเลยไง
โคตรนานเลยทุกคนและอีกอย่างนึงนะคะ กวางที่นี่ไม่กินผัก มันกินแค่เซมเบ้เว้ยซึ่งคนจะต้องอบมาเพื่อให้มันกิน เพราะมันไม่กินผักเลย นั่นแหละค่ะทุกคนไปตามหากวางนารากันดีกว่า เขาบอกว่าดุด้วย
ช่างแตกต่างจากโตเกียวและญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคย
และสงบมาก
นอกจากเสียงรถที่แว้นผ่านไปเมื่อกี้ก็ไม่มีเสียงอย่างอื่นอีกเลย ไม่มีตู้เย็นเนี่ยเป็นซูชิ
เราจะเจอกวางไหมอะมี่
ดอง ไม่รู้อ่ะกวางมันอาจจะตายหมดแล้วเพราะกินเซมเบ้แหละกูว่า
ไม่ใช่
ไม่ยอมให้เขากินผักดีๆให้ทุกคนแต่แอบสังเกตเห็นนะคือส่วนใหญ่คนที่เดินแถวๆเมืองเนี่ยจะเป็นต่างชาตินะดูดิดูข้างหน้าดูข้างหลังเรานะคือจะไม่ค่อยมีคน
หรอ
เอเชียหรือญี่ปุ่นเลยผมผมดูละน้อยมากนะ
มองสาวอยู่เหรอมี่
ไม่รู้ ใช่
มีพิรุธ
พิรุธอะไรก็บอกมองสาวก็มองสาวไง เอาก็แกแกก็ไม่โกหกไงก็มองสาวก็มองสาวก็อะไร
วันนี้ทัชชี่โกรธเขามาแต่เช้าแล้วทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไร
ใครไม่รู้มั่งเทเวหกใส่โต๊ะเครื่องแป้งกูแล้วไม่ยอมเก็บด้วยทำตัวซกมกไม่ดีเลยหนึ่ง
แค่เนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ห้ามให้ขนมกวาง
มันต้องแถวนี้ปะวะ
เนี่ยผมจำได้ว่า signature ของกวางมันจะชอบมีดอกไอ้ดอกดอกนี้เว้ย
ใช่ใช่
เนี่ยไอ้ลูกอย่างเงี้ยมันเป็น
มันคือต้นสน
จุดที่แบบว่ามันคู่กับกวางเสมอในการ์ตูนอ่ะ
กวางมันชอบ จริงเหรอ
ใช่ไม่เคยดูเหรอสโนไวท์อ่ะตอนที่มันคุยกับกวางอ่ะมันก็เจอลูกสนเนี่ยมันก็หยิบมากินสโนไวท์
ไม่ใช่ละ
เอ๊ะส่วนใหญ่ตรงถนนก็จะมีป้ายนะน่ะเห็นปะเขียนว่าให้ระวังกวางเว้ยเพราะว่ากวางมันหลุดบ่อย
โอ้ my god นั่นไหม
อะไร ไหน
นั่นนั่น
คนที่เดินผ่านนั้นเป็นพนักงานออฟฟิศ
ไม่ใช่นั่นกวาง
อ๋อเออว่ะ
คือกวางแบบคือแบบอยู่เดินไปไหนก็ได้เลยนะเนี่ยเขาปล่อยอย่างเงี้ย
เขาปล่อยไปเรื่อยเขาปล่อยไปทั่วเลยว่ะ
นี่เขาอ่านมาบางคนโดนกวางกัดด้วยบางคนโดนกวางไล่ขวิดอ่ะจริงเขาบอกมันดุอ่ะ
แกใส่เสื้อสีแดงเนี้ยกวางก็จะติดสีแดงเหมือนควายไง
กวางไม่ใช่ควาย
อะไรอ่ะนี่คืออะไรขาย เฮ้ยขนมสำหรับกวาง
กวางเต็มเลยทุกคนทำไม
นี่ฮะกวางเต็มเลย
โฟฮันเด
สี่ร้อยสี่ร้อยเยน
สี่ร้อยเยน
นี่ฮะเป็นขนมแบบนี้ เอาไป
มันเห็นแล้วมันเดินตามเลยอะพี่
อะไรนะ
มันเห็นแล้วมันเดินมาเลย
ให้มันดีก็หยิบให้มันทีละแผ่นไง
พึ่ง
แล้วมันรู้เรื่องไงทุกคนมันมาหาถึงที่เลยได้เจอกวางแบบระยะประชิด เงอเงอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขวิดกูนะเฮ้ยมันเห็นชุดสีแดง เห็นชุดสีแดง โดนโดน จะเหยียบตีนกู อันหนึ่งแกวุ่นวายมากเลยเด็ก เฮ้ย มันเหยียบจอแดนกู อันหนึ่งเขาไล่อย่าไปอยู่ใกล้ใกล้ร้าน โอเคโอเค กูไปแล้วกูไปแล้วลุงใจเย็นนะลุง แล้วนี่ก็โอ้ยนี่เขากำลังเต้นอยู่ในดงกวาง เอาเอาเอา เฮ้ยอะไรของมึงอะไรของมึง แล้วมึงจะมาอะไรวุ่นวาย กูขี่เฮ้ยเดี๋ยวมึงกินอันนี้ไม่ได้มึงห้ามกินกระดาษนะหยุดเลยเขาจับเขาหน่อยได้ปะ เขาไม่ให้จับอ่ะจับเขาหน่อยเฮ้ยมันรู้มันรู้ได้ไงว่าจะจับเขามันจับเขาหน่อยได้ปะเฮ้ยมันรู้อ่ะรู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยทำไมเขากวางมันดูไม่ใช่ไม้วะหนึ่งมันดูแบบนุ่มๆนิดนึงนะเนี่ยเมื่อกี้จะลองจับเขามันเฮ้ยชิบหายน้ำหนึ่งตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งตัวนู้นตัวนู้นมันจะข้ามถนน อ๋อมันกินน้ำท่อว่ะ
มันกินน้ำท่อ
เออมันกินน้ำที่ท่อน้ำอ่ะ
นี่เขาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะพยงกหัวตามดูนะ นี่
เฮ้ย มันรู้เรื่องได้ไง
เอ๊ะ
เอาละเอ้ยเจต้องให้มัน แกให้มันขยกยกหัวก่อน
เออ
แม่งจะหมดชิ้นอยู่ละ
อะไรวะเนี่ย มนุษย์กวางมาแล้วว่าโดนโดน ตัวใหญ่มาแล้วเว้ยตัวใหญ่มาแล้ว
ยังไม่แบ่งกูอีก
นับโอ้โหกำนับทีเขาแทบจะทิ่มหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าโดนรถชนหนึ่ง
เขาจะตาย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้แปลกๆที่คอคุณ คุณติดคุกอยู่ใช่ไหม คุณทำอะไรไม่ดีไว้ โอ้ย
พี่มันกัด
สวัสดีครับ ตูดกู
ว่างกับกระเป๋าชาแนลกัดดังกึกเลยอ่ะ
อุ้ยพังแน่นอน นี่ซื้อใหม่แล้ว
แกต้องลองคำนับเว้ยถ้าอยากรู้ว่ามันจะเคารพแกป่ะ
โดซะ
ไปซื้อเซมเบ้มา
เอา เรียกว่าคำนับกู
เกาไข่ชม
มึงก้มก้มมาเกลียไข่ตัวเองนี่นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไป
เฮ้ยน่ารักนะ
ไป
ทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะ
พอแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ย คอจะแค่ตาย
สวัสดี เราไม่กัดกันได้ไหมอ่ะ จับได้ไหม จับจะกัดปะ สวัสดีค่ะ ได้จับแล้ว คอมพลีทเดี๋ยวไปดูทัชชี่ให้อาหารกันดีกว่าทุกคนวางลุมแน่
อย่าเพิ่งหยุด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 เลยหยุดเดี๋ยวนี้
ทำนับทำนับมันก่อนนี่ไปไหน
อย่าอย่าอย่ารับเฮ้ย
เฮ้ยมันทำนับแกหมดเลย
มันเอาเขาไว้จนยับรับ เออ มากเอารับ
เฮ้ยน่ารักวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันผิดของนะดู เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกัดมันกัด โอ้ยโอ้ยกัดมันกัด
ใช่มันกัดมันกัดจริง
มันกัดตัวเจ็บด้วย
จริง
เจ็บนะเนี่ย
มันกัดกระเป๋าชาแนลอ่ะ
กัดแรงนะทุกคน ต้องทำรับก่อน ทำรับก่อนเออ เฮ้ยไม่ให้จับด้วย
เราอยากจับเก้
เขาเฮ้ยทุกคนเขามันมีเขามันมีขนขนด้วยอะ
ไม่อยากจับเฮ้ยมันมาคำนับกิ๊กมาเร็ว
หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
อ้าว โอ้ยมาคำนับใหญ่เลยอ่ะ
นี่มาแล้ว แต่หมดแล้วอ่ะลูกเอ้ย
น่ารักอ่ะเดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่
นู่นยังมีอีกร้านหนึ่งขาย
หมดตังค์
หมดตังค์เพราะไอ้กวาง
ว่ามันน่ารักเกินไปอ่ะแต่ไม่ชอบตรงมันกัดเลยอ่ะ
กัดเจ็บนะทุกคนผมบอกก่อนว่ามันกัดเจ็บจริงๆนะแบบ
แกกัดเข้าตูดเลยเหรอ
ใช่ คือฟันมันไม่ได้คมมากแต่ว่ามันแรงเยอะตูดผมน่าจะช้ำมาตอนเนี้ย
เฮ้ยมีคนเล็งเล็ง
กูหยิบตังค์ปุ๊บเอาละคนนู้นก็มองแล้วมาแล้วเดินมาแล้ว
เออมาแล้วมาอุ้ยมันฉลาดมากเลยนี่ตัวนั้นก็มองอยู่มีคนมองอยู่
ไม่มีนะ แค่หยิบตังค์ เฮ้ย เอาละ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอง
นี่ไงขอกูมาถึงร้านปุ๊บ
คำนับไปก่อนเลย
มันนั่นเหรอ
นี่มันมาแล้วมันรู้มันจะกัดตูดแกแล้ว
อย่าเพิ่งนะนี่ฮะเราก็ได้เดินเข้ามาบุกในกลางสวนนะเฮ้ยตัวนั้นน้ำหนึ่งป่วยเปล่าป่วยเปล่าเนี่ยนี่เนี่ย ตัวนี้ตามกูเดียวเลยน้ำหนึ่งมันจะกลับตูดแล้วมันจะกลับตูดแล้ว ให้มันหน่อยไปตัวนี้
มีผัวหรือยังนะ
เออ ให้เป็นตัวนี้ดูสวยว่ะตัวเนี้ยน้ำหนึ่งดู โอ้โหเชี่ย อะไรอ่ะ
มีผัวยังจ๊ะผัวหรือยังเอ่ย
แม่งจะหมดชิ้นอยู่ละ
เฮ้ยเกือบเหยียบขี้แล้วกูสาเล็งไว้
เขาบอกว่าตัวไหนที่ไม่เดินมาหาเราห้ามไปเล่นเพราะมันจะกัดเว้ยแต่เขาไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้นาชี่ลองเข้าไป
ไม่ไม่แกลองไปเข้าไปเนี่ยตัวเนี้ยไป
ไม่ได้มันกัด
แกลองนี่แกลอง ลองไปใกล้ๆดูว่ามันจะเป็นไง
เฮ้ยมันปิดเลยนะ
ลองดูดิ
ใส่สีแดงด้วยเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆ
ตัวนี้ดูจิโกอยู่นะพี่
ตัวนี้น่าจะอายุเยอะนะครับทุกคนเพราะว่าดูจากดูจากเขาอะยิ่งเขาสูงเพราะว่าอายุมันเยอะเว้ย
มันดูจิโก ดูมันเคี้ยวดิเคี้ยวเก่าสุด
เขาทำระบบนิเวศมาดีมากนะเนี่ยดูดิเป็นสวนกวางที่คนซื้อเซมเบ้ให้กวางกินนะแล้วกวางก็จะขี้แล้วก็จะมีนกมากินขี้กวางต่อครับทุกคนฮัลโหลครบวงจรระบบนิเวศมาก
จริงแต่มันสงบมากเลยถ้าถ้าสมมติเราไม่พูดเราลองไม่พูด
โอเค
เป็นไง ถ้าไม่มีเสียงเราสองคน
เออว่ะจริง
ทุกอย่างดูเงียบสงบ
เรามาเปลี่ยนมูดของที่นี่ไปแล้ว
เขามันนุ่มมากเลย ไม่สนใจเขาเลย ป้าทุกคนตอนนี้เราลุยกวางกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปหาโมจิในตำนานกันดีกว่า ไป
คำนับแบบ
เขาเป็นไร
นี่คำนับแทน ไปไหนต่อเนี่ย
เราไปกันร้านโมจิแต่ว่าต้องผ่านดงกวางก่อนทุกคนกวางมันน่ารักอะอยากเลี้ยงเลยอะเลี้ยงได้ปะวะ
น่าจะได้มั้ง
เลี้ยงกวางเผือก
มีด้วยเหรอวะกลางเผือก
ไม่รู้
นี่คืออะไรอะวัดเหรอพี่
ใช่แล้วมันอยู่ใกล้วัดนี่ไงวัดที่แบบว่าเป็นตำนานเทพเพราะว่าเขาบอกว่าที่เขายกอ่ากวางให้เป็นเทพนะคะทุกคนเพราะว่ามีเทพเจ้าองค์หนึ่งอ่ะเขาเดินมาทางมาที่วัดนี้แหละแล้วเขาขี่กวางมาแล้วกวางตัวนั้นอ่ะก็เลยอยู่ที่นี่อาศัยที่นี่เพาะพันธุ์ที่นี่ตอนนี้ก็เลยเป็นเทพเจ้ากวางเต็มเลย
กลายเป็น เทพเจ้ากวาง
นั่นแหละ
เทพเจ้ากวางที่เมื่อกี้แกไปให้เต็มเบ้กันนะ
อืม
เทพเจ้ากวางที่เรามือไปลูบหัวด้วยนะ
ใช่แล้ว
เราลูบหัวเทพเจ้าได้เหรอวะไม่น่าใช่แล้วมั้ง ร้านมันใกล้มากคนแค่เดินทะลุ วัดที่อยู่ตรงฟาร์มเมื่อกี้ก็ข้ามถนนมาก็ถึงเลย
บ้านเหมือนเขาจะเป็นแบบร้านเล็กๆหมดเลยแต่ว่าไม่เปิดเลยสักร้านอะตอนเนี้ย
แต่เป็นทางเนินลงเนี่ยทุกคนในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่ใช่เนินแต่แบบมันไหลลงนะ
นากาตะนินิโด
นากาสามิโด
ปี้คนข้างหลังเขากินโมจิ แสดงว่าเปิด
เฮ้ย หรือว่า อยู่แถวนี้นี่เอง เฮ้ยคนมากินโมจิกันเต็มเลย
ใช่แต่ไม่รู้หาไม่เจอ เจอแล้ว
นี่ไง ชัดต่อแถวอยู่นี่ไง
ไม่อยากดูตอนเขาตำอ่ะเขาบอกเขาจะตำเมื่ออันนี้หมดเราต้องรออันนี้หมดก่อนเราถึงจะเห็นตอนเขาตำ
นี่เป็นเครื่องตำนะ ที่ดิเขาแบบตุบตุบตุบแล้วก็มีคนนึงใช้มือปัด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 นะตอนนี้เหลือแค่คนใหม่นะเหลือคนเดียวนะครับนี่จะเป็นผงคินาโกะเนาะ ใช่ป่าวะ อ่า แล้วตอนนี้มาพบกับโมจิ
เมื่อกี้ไม่เห็นว่ามีแถว
เออ
อ๋อว่าแล้วทำไมเขามอง
อืม กล่องเท่าไหร่
กล่องละลูกละร้อยสามสิบเยนอะ
โลร้อยสามสิบ
กล่องหนึ่งหนึ่งพันแปดสิบก็ประมาณลูกละประมาณสามสิบบาท
ก็ เออประมาณสามสิบไม่เคยเห็นขนมพวกนี้มาก่อนเลย
ใช่แต่ไม่มีใครไอ้นี่เลยอะ
มันเป็นพวกแนวแป้งแบบแป้งเผากับกรอบ
ไม่มีใครหยิบเลยอะ
อืม
อ้าวมันเพิ่มแล้วนี่ตอนแรกร้อยสามสิบอยู่เลย
ชิ้น ร้อย แกไม่ได้ดูผิดใช่ไหมมันเลขแปดหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ร้อยสามสิบ
เอาตังค์ และหัวมุมร้านนะครับก็เป็นที่มั่วสุมของเหล่าโมจิ lover ซื้อปุ๊บไม่รู้จะยืนกินตรงไหนก็มายืนออกันอย่างนี้ทุกคนนะมาลองกินกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ชาร์จไม่ว่าเราจะซื้อเยอะหรือซื้อน้อยราคาก็จะเท่าเดิมคือลูกละสี่สิบสี่บาท
โอ้
แพงมาก
เอาเรื่องอยู่
ฝากถือหน่อยได้ไหมครับ ไม่โกรธใช่ไหม
โอ้ย
ทุกคนและนี่ก็คือ โมจินะคะทุกคนที่เห็นเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อ texture ว่ามันนุ่มขนาดไหน
อืม
นี่
ดูนุ่มดึง
นุ่มมากที่เห็นเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ชาเขียวนะทุกคนมันคือหญ้าที่แบบว่าขึ้นทั่วไปที่ญี่ปุ่นนะชื่อ
ที่กวางกินอยู่เมื่อกี้
ชื่อหญ้าโยโมกิเว้ยมันทำให้ผิวสวยมามาลองกันดีกว่าค่ะว่ามันจะยืดไหม
ยืดจัด ว่าเป็นไส้เหรอ ไส้ถั่วแดงนี่นะ
โอ้ my god โคตรนุ่มนุ่มแบบเบอร์สุดอะทุกคนข้างในเป็นแบบเนี่ยถั่วแดง อืม อืม
อืม
มันนุ่มจริงอะนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มหนึบเลยทุกคนของจริงเลยอันเนี้ยแป้งมันเป็นกลิ่นหอมๆเลยทุกคนแล้วก็ตรงถั่วแดงอะเขาไม่ได้กวนเละนะเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงเป็นตำนานมันโคตรนุ่มเลยทุกคน ลอง
เออมันดูนิ่มๆนะ
ใช่ไหม
นิ่มๆหนึบๆ อืม หนึบ
ของจริงปะ
หวาน
แล้วมันมีกลิ่นเขียวๆนิดนึงอ่ะกลิ่นแบบหอมๆเขียวๆอ่ะ
หวานนิดเดียว อืมถ้าความถั่วเขาที่มันโปะข้างขอบอ่ะ
มันเปิดทุกวัน
ปกติพวกโมจิจะเป็นแป้งฮะแบบจะมีแป้งขาวๆโปะข้างนอกแบบให้มันดูแบบไม่เหนียว
อืม
แต่เนี่ยใช้ผงถั่วแทนทุกคนมันเลยมีรสชาติถั่วเข้ามาอีกด้วยนะฮะแต่ถั่วคินาโกะที่อยู่ในโอปป้าจะว่ามีหม้อรสโมจิของเราอร่อยกว่าอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
เฮ้ย ขายเก่ง
เนี่ยตรงปลายๆเนี่ยมีขนอยู่เห็นปะ ตรงเล็บเลยเห็นยัง
ต้องเออเห็นเห็นแล้วขาวๆนั่นแหละไม่น่าใช่ขน
ไม่เป็นขนหญ้า
กวางเมื่อกี้หรอก ตอนนี้กำลังรอจนกว่าเขาจะขายหมดนะเราจะดูตอนเขาตำสดๆว่าเขาตำกันยังไงว่าเขาโดนทุบมือบ้างไหมอ่ะมันต้องมีพลาดบ้างแหละปะ ทำไมที่ไทยไม่มีแบบนี้ตั้งแบบนี้มาหาได้ที่ไหนอ่ะมันนุ่มมันหนุบมากเลยอ่ะทุกคน
ซื้ออะไรครับซื้ออะไรครับอร่อยครับโมจิร้านนี้เข้าแล้ว
ทำไมหน้ามันอิดโรยขนาดนั้นล่ะ
รอมันนานแล้วรอเขาขายหมดกูจะได้ดูเขาตำเนี่ยซื้ออะไรครับอร่อยครับผมโมจิร้านนี้อร่อยมากครับมีร้านเดียวครับ
อีเวนนี่ก็ไม่ช่วยเขาขาย
มันไม่ซื้อเลยไปไหนกันนะซื้อดิเฮ้ยเฮ้ย ซื้อดิ อ่ะ นี่นะฮะเชฟเราเริ่มเปิดน้ำเปิดไฟ ตอนนี้ลูกๆของเรา ของทีมข่าวไทยทีวีสักช่องสีสักช่องหนึ่ง มาร่วมกันถ่าย เราเข้าไปต่อแถวชมบ้างครับเรื่องขนมเข่งนะ
รีบพาหรือว่าว่าเขากล้องทุกคนในเนี้ย
อ๋อเออว่ะ อ๋อ ตัดกระดาษข้างหลัง เพื่อที่เอาอะไรเขียวไม่รู้ใส่เครื่อง อยากให้คุณดูครับมันคือสูตรลับ มันเป็นแค่ผงเขียวผสมแป้งนี่เอง ถึงจะมีเสียงนาฬิกาเตือนนะครับเขาตั้งปลุกไว้นะว่าถึงเวลากินอาหารเที่ยงแล้วครับผมทุกคนไปเลิกงาน อ่าแล้วทุกอย่างก็เงียบไป และแอบมองกูด้วยหางตาอีกแล้ว
มองแกคนเดียวตรงนี้มีคนถ่ายเยอะมาก
สงสัยกล้องเรามันเด่นเกินไปนึกว่ามาจาก บี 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 ซี News มันกำลังงงนะครับว่าเอ๊ะ ตามสูตรมันต้องไปทำอะไรต่อนะ เอ๊ะต้องทำอะไรกูลืม คนเยอะจัง จะเริ่มเขินละ แล้วก็มองกูที่หางตาเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไรกับกล้องกู กล้องกูมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
ตรงนี้คนกล้องเต็มไปหมดเลยนะทุกคน
เอาละครับมาแล้วครับอยู่แล้วก็แหวกกลางทางวงข่าวมาแล้วครับลุงครับมาสายนี่เองฮะ ก็คือลุงที่เขาจะเขาตามในคลิปใช่ไหมคือคนนี้เลยนี่นะครับนี่ TV CHAMPION นะครับ มาสายนี่เองอ๋อเฮ้ยกูใจอ๋อตกใจอ๋อใส่กางเกงให้มันแน่นตอนนี้เริ่มเปิดครับดูเข้าไปครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มวุ่นวายนะครับผมมามา นี่ครับเทพเจ้าทอท้อแท้แล้ว ถือค้อนสตอมเบเกอร์มาทอแล้ว อ๋อนี่ หลายหน้าดังหลายหน้า เออ เจ้าทอท้อแท้
車が通りますよ。
อืมโกรธอีกแล้วโกรธอีกแล้วใช้แต่กู ใช้แต่กูทุบคนเดียวเนี่ยทั้งร้านเนี่ย ทำไมต้องเป็นกู แล้วเขาก็รื้อออกมาจากเครื่องนะฮะแป้ง รื้อออกมา อืม เป็นเหมือนเครื่องไอติมเลยนะ อ๋อคือเขาเอาแป้งมาแค่มาใส่เครื่องนี้ข้างบน กลมเลย เนาะแล้วเขาก็จะมาคลุกตัว โอเคครับตอนนี้ก็สถานการณ์คลี่คลายมาเรียบร้อยนะนี่คือทีมสำนักข่าวทั้งหมดจากทั่วโลกนะครับผมมากันจาก บี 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 ซี News นะครับผม ก็สถานการณ์วุ่นวายครับตอนนี้บอกเลยว่าทุกคนให้ความตื่นตาตื่นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้มากนะฮะ ก็คือสถานการณ์ดีนะครับเขาแบบว่ามีคนมากันถนนให้เราด้วยนะแบบว่าการแบบว่าเราโดนรถชนอะไรเงี้ยรถดูแลลูกลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมนะครับที่นี่
ทุกคนในที่สุดเราก็ได้เห็นภาพโมจิในตำนานแล้วนะคะ ก็คือภาพนี้เป็นภาพที่คนแชร์กันทั่วโลกเลย แล้วก็เอาจริงเขาดังเพราะว่า TV Champion เลย ตอนนั้น TV Champion คือดังมากอยู่ สองพันห้า ใครที่มานารานะคะ ก็จะมากินอันนี้แหละโมจิอันนี้เพราะว่าคนแชร์เยอะแล้วก็ฮิตมากๆเลย ถ้าพูดถึงโมจิก็ต้องร้านนี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ได้มาเห็นกับตาแล้ว เขาทำจริงแล้วคือเอาจริงว่าไม่โดนมือเลยเนาะ เหมือนเขาซ้อมกันมาดีมากอะ
แต่ผมรู้สึกว่าตอนทุบอ่ะ
ลุกลับดีมาก
นะเขาเป็นฝ่ายลุกลับกันเหรอ แต่ผมรู้สึกว่าตอนที่เขาทุบเอาค้อนทุบที่คนหนึ่งเอามือจับเขาไม่ทุบแรงเว้ยเขาทุบแบบเบาๆเบาๆแล้วแต่ทำเสียงว่าอ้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 าอย่างนี้มากกว่า
อ๋อเหรอ อ่าแต่จากที่เห็นนะทุกคนคือเขาอะทำโมจิมาแล้วเว้ยจริงๆอะมันพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว
ใช่
แค่เขามาทุบเป็นวิธีเฉยๆเพราะโมจิมันถูกนวดมาเป็นสีเขียวหมดแล้วอะเขาไม่ได้เห็นวิธีตอนนั้นอะ
ใช่ มันอยู่ในเครื่องไอ้ที่เป็นเครื่องเหมือนปูนอัดใส่ปูนทาบ้านอะเห็นไหมเครื่องนั้นอะก็คือเหมือนมันระเบิดอยู่ในนั้นแล้วเว้ย
ชีวิต complete แล้วมานาราต้องมาดูกวางแล้วก็มากินโมจินะคะครบแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ
แล้วรอดู อี พี ในโอซาก้าของเราต่อมีอีกเยอะนะทุกคนใครชอบกดไลค์กดแชร์เยอะ
จริงๆมีร้านข้าวอีกอันนึงแต่ว่าทัชชิไม่อยากต่อแถวแล้ว
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้ปิด
พี่ทำกลับบ้าน
กูต้องเดินขึ้นข้างบนอีกเหรอเนี่ย ถามจริงนะ
ทุกคนที่เป็นครั้งแรกเลย
อะไร
เนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ไง
บ้ามันคนละใบอันนั้นมันสามแฉกแกสี่แฉก
ใช่แต่มันคือใบเดียวกันมันคือใบแห่งความโชคดีใช่
มันต้องสี่แฉกไม่เหรอสามแฉกมันไม่ใช่นี่ไวโครเวอร์มันต้องสี่แฉก
เออใบ clover
มันต้องเป็นสี่แฉกสามแฉกมันเป็นไม่ใช่มันวัชพืชไม่ใช่เหรอ มันโนเก่งเหลือเกินเลย เนี่ย เนี่ย ใหม่ oppa and ajummma มีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นแค่ใส่กวนอบ สิบห้า นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นมหนึบ